สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ของ Cardano หรือ ADA กันหน่อยนะครับ คือราคาเนี่ยเหมือนจะปรับตัวลงเร็วพอสมควรเลย แต่ในขณะเดียวกันก็ดันมีข่าวดีออกมาเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่แบบมีบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Ford เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะ มันเป็นสัญญาณที่ดูขัดแย้งกันนิดหน่อยเนาะ ราคาลงแต่ก็มีข่าวเชิงบวกเข้ามา
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่าตกลงมันยังไงกันแน่ โดยดูจากทั้งข้อมูลราคาล่าสุด แล้วก็รายละเอียดโครงการที่ว่านี่แหละครับ ข้อมูลคร่าวๆก่อนนะครับ ราคา ADA เนี่ยลงไปประมาณเอ่อ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่าสุด ลงมาอยู่แถวๆ ศูนย์จุดห้าสี่ ดอลลาร์ปลาย
อืม ซึ่งหลายคนก็มองว่าน่าจะมาจากความกังวลเรื่องสถานการณ์โลก ความขัดแย้งอะไรพวกนั้นนะคะ
ๆ ใช่ครับ แต่ก็นั่นแหละ กลับมีข่าวโครงการ Proof of Concept หรือ พี โอ ซี อันใหม่ที่ Ford เข้ามาเป็นที่ปรึกษาเลยนะ ใช้ Cardano จัดการข้อมูลทางกฎหมายด้วย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจสัญญาณที่มันสวนทางกันนี่แหละครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องราคาที่ลงก่อนดีกว่าครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ ราคาแกว่งเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เห็นมีช่วงที่ร่วงหนัก ๆ อยู่เหมือนกัน ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆในชั่วโมงเดียวเลย ตอนนั้น volume ก็สูงด้วย
อ่าฮะ ผมเห็นข้อมูลบอกว่าวอลลุ่มรวมๆเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ย สามสิบ วันเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ค่ะ ก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามาจากความกังวลในตลาดโลกจริง ๆ อย่างที่ว่ากันเรื่องความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ พอมีความตึงเครียดนักลงทุนก็มักจะเทขายสินทรัพย์เสี่ยง หรือที่เรียกว่า risk off นะคะ
ครับ ซึ่งคริปโตก็โดนไปด้วยเต็มๆ รวมถึง ADA
ถูกต้องค่ะ แต่มุมที่น่าสนใจคือ ถึงแม้ราคาระยะสั้นจะดูผันผวนตามข่าวร้ายเนาะ แต่ถ้าเรามองภาพยาวขึ้นมาหน่อยเอ่อข้อมูลบางอย่างมันกลับชี้ไปอีกทางหนึ่งเลยนะคะ
ยังไงเหรอครับ
คือมีข้อมูลว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มีการถอน ADA ออกจาก Exchange ไปเก็บมูลค่าเกือบพันล้านดอลลาร์เลยนะคะ
โอ้ เยอะมาก
ค่ะ ซึ่งมันอาจจะตีความได้ว่าเป็นการเก็บระยะยาวมากขึ้น แล้วก็ยังมีข้อมูลอีกว่าผู้ถือรายใหญ่ ๆ หรือวาฬเนี่ยเขายังทยอยสะสม ADA เพิ่มเรื่อย ๆ เลยนะคะ เฉพาะเดือนมิถุนายนนี้ก็เก็บเพิ่มไปกว่า สามร้อย ล้าน ADA แล้ว
โอ้โห สะสมสวนทางกับราคาเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ มันเลยเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างขัดแย้งกับราคาที่เราเห็นณปัจจุบัน
อืม เข้าใจครับ อ่ะ ทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่ง ข่าวดีที่ว่าเรื่องโครงการ พี โอ ซี อันเนี้ยแหละที่น่าสนใจจริง ๆ เห็นว่ามีเอ่อ Iagon ที่เป็นแพลตฟอร์มเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ แล้วก็ Cloud Court บริษัทเทคโนโลยีด้านกฎหมาย
ค่ะ แล้วก็ Ford Motor Company เข้ามาในฐานะที่ปรึกษาโครงการ
ครับ คือ Ford มาให้คำปรึกษาโดยใช้ประสบการณ์ภายในของเขาเองเลย ในเรื่องการจัดการข้อมูลกฎหมายเยอะ
ใช่ค่ะ การที่องค์กรใหญ่อย่าง Ford เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย ถึงแม้จะเป็นแค่ที่ปรึกษา แต่มันก็ถือเป็นสัญญาณบวกมาก ๆ เลยนะคะ มันเหมือนเป็นการ validate อะค่ะ ว่า Cardano มีศักยภาพจริงในระดับองค์กร ซึ่งอันนี้สำคัญ
ๆ ครับ แล้วตัวโครงการจริง ๆ เขาทำอะไรกันครับ
หลักๆ คือทดสอบการใช้บล็อกเชน Cardano ร่วมกับระบบจัดเก็บข้อมูลของ Iagon เพื่อสร้างระบบจัดการข้อมูลทางกฎหมายที่มันปลอดภัย แล้วก็เอ่อตรวจสอบได้ดีขึ้น แนวคิดมันน่าสนใจมากนะคะ คือเป็นระบบแบบไฮบริด
ไฮบริด
ค่ะ คือข้อมูลที่ละเอียดอ่อนจริง ๆ เนี่ย อาจจะเก็บไว้นอก chain off-chain เพื่อความปลอดภัยสูงสุด แต่ว่าการเข้าถึงข้อมูลการตรวจสอบต่างๆ เนี่ยจะบันทึกอยู่บนบล็อกเชนของ Cardano on chain เพื่อให้มันโปร่งใสตรวจสอบย้อนหลังได้ง่าย
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนมีตู้เซฟเก็บของสำคัญ แต่มีสมุดบัญชีกลางให้รู้ว่าใครเปิดตู้เมื่อไหร่ แบบนั้นไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลยค่ะ มันช่วยแก้ปัญหาข้อมูลกระจัดกระจาย หรือการตรวจสอบที่มันยากๆในระบบเดิมๆได้ แล้วถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ โครงการแบบนี้มันสะท้อนว่า Cardano เนี่ยไม่ได้มองแค่เรื่องคริปโตอย่างเดียวแล้ว แต่กำลังถูกพิจารณาเพื่อใช้งานจริงในภาคธุรกิจอื่น ๆ อย่างกฎหมายนี่ก็ตัวอย่างหนึ่ง อาจจะมีเรื่องสุขภาพ การเงินหรือภาครัฐอีก ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อมูลที่เราเห็นเรื่องการสะสมเหรียญระยะยาวเมื่อกี้นี้แหละค่ะ
ครับ เหมือนนักลงทุนระยะยาวเขามองเห็นศักยภาพตรงนี้ มากกว่าจะตกใจกับราคาระยะสั้น
น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ เดิมพันกับพื้นฐานระยะยาว
โอเคครับ แล้วถ้ากลับมาดูที่ภาพทางเทคนิคสั้นๆล่ะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เท่าที่ผมดูคร่าวๆ เหมือนแนวโน้มระยะสั้นก็ยังดูเป็นขาลงอยู่นะครับ ราคายังทำจุดสูงสุดต่ำลง จุดต่ำสุดก็ต่ำลง
ใช่ค่ะ ตอนนี้เหมือนกำลังทดสอบแนวรับแถวแถว ศูนย์จุดห้าสี่ห้า ดอลลาร์อยู่ ส่วนแนวต้านสำคัญก็อยู่แถวแถว ศูนย์จุดห้าหกเก้า หรือ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ดอลลาร์ มีความพยายามจะฟื้นตัวอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ยังดูเหมือนแรงซื้อยังไม่แข็งแรงพอจะผ่านแนวต้านไปได้
ครับ เห็นมีช่วงสั้นๆ ที่พยายามสร้างฐานแถว ศูนย์จุดห้าห้าสี่ แล้วก็ติดแถว ศูนย์จุดห้าห้าแปด แล้วก็ย่อลงมาอีก
ค่ะ แต่สังเกตว่าตอนย่อตัวรอบหลังๆ เหมือน volume ซื้อขายจะลดลงบ้าง อาจจะพอตีความได้ว่าแรงขายเริ่มอ่อนลงบ้างหรือเปล่า
อืม ก็เป็นไปได้ครับ แต่ภาพรวมทางเทคนิคก็ยังดู เอ่อ ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เนาะ สวนทางกับข่าวดีเรื่อง พี โอ ซี หรือการสะสมระยะยาวที่เราคุยกัน แล้วเราจะอธิบายความขัดแย้งนี้ยังไงดีครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ มันสะท้อนสถานการณ์ตลาดตอนนี้ได้ชัดเลย คือราคาที่เราเห็นนะตอนนี้เนี่ย มันตอบสนองต่อความกลัว ความไม่แน่นอนระยะสั้นเป็นหลักเลยค่ะ โดยเฉพาะจากปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันการพัฒนาเชิงพื้นฐาน อย่างโครงการ พี โอ ซี ที่มีฟอร์ดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย รวมถึงพฤติกรรมการสะสมเหรียญของผู้ถือระยะยาว มันก็บ่งบอกว่าความเชื่อมั่นในตัวเทคโนโลยี ในศักยภาพพื้นฐานของ Cardano เองน่ะมันยังคงมีอยู่ มันเหมือนกำลังชักเย่อกันอยู่ค่ะ ระหว่างความเชื่อมั่นในพื้นฐานระยะยาว กับความกลัวในระยะสั้นจากปัจจัยมหภาค
ครับ พอจะสรุปได้ว่าสถานการณ์ ADA ตอนนี้เหมือนมี สอง ด้านชัดๆ เลย ด้านหนึ่งคือความผันผวนระยะสั้นที่โดนกดดันจากข้างนอก กับอีกด้านคือ ศักยภาพพื้นฐาน การยอมรับในโลกธุรกิจจริง ๆ ที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางระยะยาว
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งประเด็นที่น่าคิดตามต่อไปก็คือว่า ถ้าโครงการนำร่องระดับองค์กรแบบนี้มันประสบความสำเร็จขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนมุมมองของตลาดที่มีต่อ ADA ในระยะยาวได้มากน้อยแค่ไหน แล้วความสำเร็จในการใช้งานจริงแบบเนี้ย มันจะมีพลังมากพอที่จะช่วยลดผลกระทบจากปัจจัยภายนอก อย่างเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่เราเห็นกันตอนนี้ได้ไหมในอนาคต
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าติดตามมาก ๆ
ค่ะ ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ